ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่บริการรถไฟฟ้าซิตี้ไลน์ขอให้ท่านมีความสุขกับการเดินทางกับเราขอบคุณค่ะ Welcome to City Line Train. Have a nice and
สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ หนุ่มเวียดนามถึงกับท้อ จะเอาอะไรไปสู้กับไทย หนุ่มเวียดนามเที่ยวไทยครั้งแรกนะครับ แล้วก็ไปโพสต์ลงในเพจของตัวเองนะครับ จนมีสำนักข่าวและกลุ่มต่างๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ สำนักข่าวเวียดนามรายงานมุมมองกลุ่มคนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ บริษัทนำเที่ยว นักวิชาการด้านการท่องเที่ยว ต่างออกมาแสดงความคิดเห็นว่า การท่องเที่ยวในประเทศไทยแข็งแกร่งเกินไปครับ นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียอาศัยอยู่เวียดนามนานกว่า หก ปี เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยแล้ว สามสิบ ครั้ง มองว่าแม้ว่าประเทศเวียดนามจะมีทัศนียภาพสวยงาม อาหารอร่อย ผู้คนเป็นมิตร แต่การพัฒนาการท่องเที่ยวไทยกลับทำได้ดีกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณภาพด้านการบริการ ด้านการท่องเที่ยว ประเทศไทยมีห้างสรรพสินค้า และตลาดกลางคืน มีความหลากหลายและเหมาะสมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวตะวันตก พร้อมด้วยสินค้าที่มีคุณภาพที่ดีกว่า นอกจากนั้นประเทศไทยยังมีการขนส่งสาธารณะหลายรูปแบบ เช่น รถโดยสาร แท็กซี่ ตุ๊กตุ๊ก รถสองแถว ซึ่งสร้างความสะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยว ในการสำรวจสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในขณะที่เวียดนามมีแท็กซี่ จักรยานยนต์ หรือรถโดยสารเท่านั้น นักท่องเที่ยวเวียดนาม นักท่องเที่ยวเวียดนามเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยกว่า ห้า วัน หลังจากกลับไปเวียดนามได้โพสต์ลงในเว็บไซต์ ชื่อดังของเวียดนาม เช่น เวียดนามเอ็กซ์เพรส บอกเล่าเรื่องราวที่มาเที่ยวในประเทศไทย บอกเล่าความประทับใจเป็นข้อๆว่าทำไมประเทศไทยนำหน้าเวียดนามเรื่องการท่องเที่ยวตลอดเวลา ครับเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ความคิดเห็นแรกนะครับ ชาวเวียดนามท่านแรกเล่าว่า การท่องเที่ยวในประเทศไทย การท่องเที่ยวในประเทศไทย อาจไม่มีความพิเศษมากนักทางภูมิประเทศ แต่วิธีการท่องเที่ยวที่ชาญฉลาด และเป็นมืออาชีพ กลับทำให้เป็นสถานที่ที่มีการท่องเที่ยว ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านต่อไปนะครับ การท่องเที่ยวเวียดนามล้าหลังกว่าไทย เพราะขาดจุดเด่น ผมเพิ่งกลับจากภูเก็ต ยอมรับว่าธรรมชาติไทยไม่เหมือนในเวียดนาม แต่สิ่งที่โดดเด่นที่ทำให้การท่องเที่ยวไทยที่ชาญฉลาดและเป็นมืออาชีพ ผมตื่นตาตื่นใจกับวิธีการจัดระเบียบการท่องเที่ยวของประเทศไทยจริงๆ พวกเขาใช้ประโยชน์เต็มที่จากทุกเงื่อนไขเพื่อพัฒนาบริการของพวกเขา ผมขออนุญาตเล่าเรื่องประทับใจดังนี้นะครับ หนึ่ง ราคาถูกมากๆ ด้วยเงินเพียง ห้า ล้านดอง ผมสามารถทานอาหาร และเล่นสนุกได้ถึง ห้า วัน เข้าร่วมกิจกรรมดำน้ำได้อีกด้วย คนไทยแสดงให้ผมเห็นว่าเป็นมิตร อ่อนโยน เอื้อเฟื้อ ต่อผู้มาเยือน ทำให้คนที่มาเที่ยวมีความรู้สึกเหมือนอยู่ในประเทศตัวเอง เรื่องรักษาความสะอาด รักสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ผมเดินทางมาถึงสนามบิน ที่นี่ใช้ถ้วยกระดาษแบบใช้แล้วทิ้ง ในสนามบินและบนถนนสะอาดเป็นอย่างมาก มีน้อยมากที่จะเห็นขยะถูกทิ้งโดยไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ผมยังเห็นคนหยิบขยะบนทางเท้าไปทิ้งในถังขยะ ด้านอาหารการกินเยอะมาก ราคาถูกกว่ามาก เมื่อเทียบกับแหล่งท่องเที่ยวในประเทศเวียดนาม แต่ผมไม่ชอบอาหารไทยสักเท่าไหร่ เพราะว่ารสชาติเผ็ดนะครับผม ในเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกบริการรีสอร์ทในประเทศไทย มีการลงทุนและออกแบบที่สอดคล้องกัน ทั้งรอบคอบและเหมาะสม สะดวกสบายทุกการเดินทาง การนอนหลับ การเล่น และประสบการณ์สำหรับผู้มาเยือน คุณสามารถค้นหาทุกสิ่งได้ในช่วงเวลาสั้นๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางค้นหาในที่อื่นๆอีก สถานการณ์การท่องเที่ยวในประเทศไทย มีบรรยากาศที่เหมาะสมสำหรับกิจกรรม การกิน และการดื่ม และราคาที่เข้าถึงง่ายสำหรับนักท่องเที่ยว ทั้งในระดับทั่วไปและระดับไฮเอนด์ คนไทยได้สร้างกิจกรรมและบรรยากาศที่หลากหลาย และมีผู้คนจากวัฒนธรรมต่างๆ ที่สามารถตอบสนองสำหรับนักท่องเที่ยว นักเดินทางได้ทุกที่ ผมมีความชื่นชอบกับสิ่งนี้ ได้มีโอกาสได้รู้จักกับเพื่อนใหม่มากมาย นอกจากนี้สถานการณ์ความมั่นคงและความสงบในประเทศไทย ยังทำให้ผมรู้สึกปลอดภัยมากอีกด้วย ผมสามารถชื่นชมและเที่ยวสนุก ได้ทุกที่อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องขโมย หรือการฉกชิงวิ่งราว จากโพสต์นี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ มาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามบางส่วนนะครับ ผมขอแสดงความยินดีที่คุณกล้าโพสต์ความจริง ดังนั้นผมหวังว่าเวียดนามจะแก้ไขและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น อย่าภูมิใจในความล้าหลังของตัวเอง ผมเป็นคนเวียดนามที่อยู่อเมริกา ที่อยากกลับไปเที่ยวเล่นในเวียดนามบ้านเกิด แต่หลังจากไปสองครั้ง ผมรู้สึกผิดหวังมาก ผมมาเที่ยวที่ประเทศไทยหลายครั้งยังรู้สึกดีกว่ามาก อาจจะพูดได้ว่าเวียดนามมีภูมิประเทศที่สวยงามมากมาย ทรัพยากรธรรมชาติก็มีมากกว่าประเทศไทย แต่ไทยมีเทคโนโลยีการผลิตในการแปรรูปที่ดีกว่าเวียดนาม ดังนั้นจึงดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้น และสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงได้ เวียดนามยังมีวัตถุดิบที่ยังไม่ผ่านการสร้างคุณค่า อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าขอแสดงความยินดีกับการเดินทางที่ดี ปลอดภัยและสนุกสนาน อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีประสบการณ์ที่ดีแบบคุณ ที่ใช้เงินเพียง ห้า ล้านดอง กินหรูอยู่สบายไปทุกวัน ผมไม่แน่ใจว่าคุณไปกับทัวร์หรือไปเที่ยวคนเดียว ถ้าไปเที่ยวคนเดียวเองแล้วก็เงิน ห้า ล้านดองไม่พอจ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าห้องพักแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงค่ากินค่าเที่ยว ส่วนทัวร์ถูกๆราคา ห้า ล้านดองก็จริง แต่ที่แน่ๆ ไม่รวมค่าดำน้ำค่าอาหาร ค่ากินนอกโปรแกรม ค่าเที่ยวสถานบันเทิง อย่างที่คุณพูดมาแน่นอนนะครับ ความคิดเห็นชาวเวียดนามถัดมานะครับ กล่าวโดยย่อการท่องเที่ยวเวียดนามยังล้าหลังเมื่อเทียบกับประเทศไทยราว สามสิบถึงสี่สิบ ปี อย่างไรก็ตามเมื่อไหร่ผู้รับผิดชอบจะเห็นปัญหาเหล่านี้สักที เอาจริงๆ แค่ทรานสิตผ่านประเทศไทย ตำรวจที่สนามบินเป็นกันเองมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส ชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งก็มาคอมเมนต์ว่า ผมเห็นด้วยกับผู้เขียน ในแง่ทัศนียภาพ บางครั้งเวียดนามก็สวยกว่า แต่ในแง่ความประทับใจของนักท่องเที่ยว ประเทศเรายังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมากมาย ฉันไปเที่ยวไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ และคิดว่าคนไทยและสิงคโปร์สามารถรักษาสุขอนามัยที่ดี ส่วนมาเลนั้นโดยรวมก็ยังดีกว่าเวียดนามอยู่มาก ความคิดเห็นส่วนตัวของฉันนะครับ อีกท่านหนึ่งก็มาเอ่อมาคอมเมนต์ว่าเอ่อความคิดเห็นส่วนตัวของฉันคือภูมิประเทศของไทยยังสวยงามกว่าเวียดนามอีก เพราะพวกเขาปกป้องธรรมชาติอย่างดี และมีการวางแผนอย่างเป็นระบบ ดูตัวอย่างจากการที่เขาสามารถปิดอ่าวมาหยาได้ทั้งสามปีเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศ แต่ในเวียดนามอ่าวยาจางได้รับผลกระทบอย่างหนัก แต่ยังไม่มีการรณรงค์ฟื้นฟูระบบนิเวศเลย การชื่นชมธรรมชาติและภูมิประเทศของเวียดนามเป็นเรื่องของอดีตเท่านั้น แต่ดูจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวทั้งสองประเทศ ก็รู้แล้วแหละว่าอะไรเป็นอะไร ก่อนอื่นเวียดนามต้องจัดการตัวเองเรื่องความสะอาดของบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พื้นที่ค้าขาย พื้นที่ท่องเที่ยว รัฐควรให้ทั้งรางวัลและลงโทษร้านค้า เริ่มต้นเล็กๆก่อน แล้วกระจายไปทั่วชุมชน มันจะกลายเป็นนิสัยในที่สุด เมื่อมาถึงเวียดนามสิ่งแรกที่ต้องคิดถึงคือเรื่องของถุงพลาสติก ขยะ ทั่วพื้นถนน ฟุตบาท ทะเล แม่น้ำ และชายหาดเลย มีแต่ขยะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมทั้งๆที่จีนอยู่ใกล้กับเวียดนามมากกว่าไทย แต่คนจีนกลับเดินทางไปเที่ยวประเทศไทยมากกว่าประเทศมาเที่ยวประเทศเวียดนามหลายเท่าเลย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องพัฒนาเรื่องการท่องเที่ยว ในเมื่อมันไม่ใช่จุดแข็งของประเทศเรา แต่ละประเทศมีจุดแข็งแตกต่างกันออกไป เวียดนามมีทิวทัศน์ที่สวยงามกว่าประเทศไทยมากมาย แต่คนเวียดนามคือเหตุผลหลักที่นักท่องเที่ยวไม่กลับมาท่องเที่ยวอีก ตลาดน้ำในประเทศไทยสังเกตน้ำในแม่น้ำไม่ได้ใสนะ แต่เป็นสีเขียว แต่ไม่เห็นมีขยะเลย แม้ว่าจะมีชาวบ้านอาศัยอยู่ริมแม่น้ำเป็นจำนวนมากมายก็ตาม ชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งก็มาคอมเมนต์ว่า ขึ้นอยู่กับรสนิยมของแต่ละคน ชาวตะวันตกจำนวนมาก ชอบความเรียบง่าย และความจริงใจของคนเวียดนาม แต่ไม่ได้ชอบการท่องเที่ยวแบบไทย ในไทยมีความเลวร้ายมากมาย รวมถึงการขู่กรรโชกนักท่องเที่ยวด้วย เอาอุตส่าห์ฟังชมมาตั้งนานนะครับ มาถึงเวียดนามตัวจริงนะครับก็ไม่ได้ชมนะครับผม ต่างชาติหลายคนยังคาดหวังว่า เราจะไม่เจริญรอยตามประเทศไทยด้วยซ้ำอ้าวไปนู่นนะครับผม ครับผมเดี๋ยวมาฟังคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เวียดนามมีสถานที่สวยงามและมีรีสอร์ทสวยงามมากมายแต่ไม่เหมาะสำหรับ คนที่ มีเงินน้อยนะครับพูดถึงการท่องเที่ยวเวียดนามเข้ามา ชื่นชมพร้อมทั้งติ ไปด้วยนะครับ ครับผมท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นประการใด ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกับสรรหามาให้ดู nai phon ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้สรรหามาให้ดู nai phon เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ